สวัสดีค่ะ มาพบกับ WaanSannie แล้วนะคะ วันนี้นะคะหวานจะมารีวิวครีมกันแดดที่ใช้สำหรับทาตัวนะคะ มีน้องๆหลายคนนะคะ request หวานมาเยอะมากนะคะ ว่าขอครีมกันแดดหน่อยค่ะ รีวิวครีมกันแดดให้ดูหน่อยพี่หวานใช้ครีมกันแดดของอะไรอยู่คะวันนี้ก็เลยจะมารีวิวครีมกันแดดที่ใช้สำหรับทาตัวที่หวานใช้อยู่ณตอนนี้นะคะ นั่นก็คือแดนมันคือ Biore นะคะ ยู วี Anti Solution Body Care Serum หน้าตาประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นสูตร Refresh Bright นะคะ ซึ่งสูตรนี้เนี่ยจะให้ความเย็นสดชื่นนะคะ ให้ค่า เอส พี เอฟ อยู่ที่ ห้าสิบ บวก พี เอ บวกบวกบวกค่ะ และสูตรนี้นะคะเขายังบอกอีกว่าจะบล็อกแดดนะคะ มั่นใจไม่แสบร้อนผิวสบายสดชื่นได้ตลอดทั้งวันนะคะ และเขาก็ยังมีส่วนผสมของ cucumber นะคะ หรือว่าแตงกวาด้วยนะ ซึ่งจะทำให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นนะคะ และเขานะก็ยังเป็นสูตรกันน้ำกันเหงื่อนะคะ แล้วก็กันมลภาวะต่างๆนะคะ อย่างเช่นควันฝุ่นละอองต่างๆ หรือสิ่งสกปรกด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเรานะคะมาดูเนื้อครีมของเขากันดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นยังไง อันนี้มันก็เปิดมาเลยนะคะ เนื้อครีมกันแดดของเขานะก็จะเป็นสีขาวขุ่นๆแบบนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยววันจะลองเกลี่ยให้ดูเล็กน้อยก่อนนะ คือมีความเกลี่ยง่ายมากนะดูเห็นไหมเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็สามารถเกลี่ยได้ไกลเลยนะ อันนี้คือเกลี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาซึมไวมากไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ และที่สำคัญคือกลิ่นเขา หอมมากหวานว่าเพื่อนๆทุกคนนะที่ชอบอะไรหอมๆเนี่ย อันนี้น่าจะชอบนะ เป็นกันแดดตัวหนึ่งเลยนะที่หวานแนะนำนะ ใช้ดีนะคะ ป้องกันแสงแดดได้ดี แล้วก็ใช้แล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าเขาสบายผิวไม่เหนียวเหนอะหนะเลย เกลี่ยง่ายมากๆ ใครที่ไม่ชอบอะไรเหนียวๆเนี่ยหวานว่ายี่ห้อนี้โอเคมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ลองไปซื้อมาใช้ดูนะหวานว่ามันคุ้มมากๆเลยนะคะ ก็ซื้อในตอนโปรโมชั่นนะคะ สองร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ รู้สึกว่าราคาจริงๆเต็มๆเนี่ยมันจะประมาณ สองร้อยแปดสิบ นะคะ สามารถซื้อได้ที่วัตสัน บูธ อีฟแอนด์บอย ร้านค้าทั่วไปแม้แต่เซเว่นก็มีนะ แต่ว่าเซเว่นเนี่ยจะเป็นหลอดเล็กนะคะ ก็ยังไงนะก็ไปหาซื้อกันดูนะจ๊ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เพื่อนๆคะอย่าลืมกด Subscribe ปุ่มกลมๆตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหวานค่ะ